สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำไก่นัมบังค่ะ ไก่นัมบังนะคะ เป็นอาหารที่มีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดมิยาซากินะคะ เป็นการเอาไก่ทอดนะคะ มาคลุกกับน้ำซอสนัมบัง ที่จะมีรสเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ สูตรดั้งเดิมเขานะคะ จะใช้เนื้ออกไก่นะคะ แต่ว่าวันนี้กบดัดแปลงใช้เนื้อส่วนสะโพกไก่ค่ะ เพราะว่าเนื้อจะนุ่มกว่านะคะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ กบจะเขียนไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เนื้อสะโพกไก่นะคะ เขาจะมีมันแล้วก็เส้นเอ็นนะคะ ติดอยู่ ให้เลาะเอามันส่วนเกิน แล้วก็เส้นเอ็นแข็งๆออกนะคะ การเลาะเอาไขมันส่วนเกินออกนะคะ จะช่วยลดกลิ่นสาบของไก่ได้นะคะ หลังจากเลาะเอาเส้นเอ็นแล้วก็ไขมันออกเรียบร้อยแล้ว เรามาหั่นไก่เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ อย่างที่บอกนะคะ สูตรดั้งเดิมเขาจะใช้เนื้ออกไก่ค่ะ ถ้าใครอยากจะใช้เนื้ออกไก่นะคะ แนะนำให้หั่นแล้วก็แช่อกไก่ในน้ำเกลือ 5% นะคะ อย่างน้อย 1 ชั่วโมงค่ะ จะช่วยทำให้เนื้ออกไก่นุ่มขึ้นค่ะ ต่อไปเราจะหมักไก่ด้วยสาเกเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ เพิ่มรสชาติให้เนื้อไก่นิดนึงนะคะ ใส่ไก่ลงไปในถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็นวดเครื่องปรุงให้เข้ากับเนื้อไก่ค่ะ การใช้ถุงพลาสติกในการหมักไก่แบบนี้นะคะ ทำให้สะดวกมากๆเลยค่ะ มือไม่เปื้อนด้วยนะคะ ต่อไปเรามาทำซอสนัมบังกันค่ะ ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปในหม้อใบเล็กนะคะ หรือจะใช้กระทะใบเล็กก็ได้ค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ เคี่ยวซอสด้วยไฟกลางนะคะ การเคี่ยวซอสจะทำให้กลิ่นฉุนของน้ำส้มสายชูระเหยออกไปได้นะคะ พอซอสเดือดเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็พักซอสไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมทำทาท่าซอสกันนะคะ หั่นหอมหัวใหญ่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาแช่น้ำไว้ค่ะ จะช่วยลดความเผ็ดของหอมหัวใหญ่ได้ค่ะ แช่หอมหัวใหญ่ไว้ในน้ำประมาณ 10 นาทีนะคะ แช่หอมหัวใหญ่เสร็จแล้วนะคะ ก็เทน้ำที่แช่ทิ้งค่ะ เสร็จแล้วก็บีบหอมหัวใหญ่ บีบเอาน้ำออกให้ได้มากที่สุดนะคะ วิธีนี้จะช่วยลดความเผ็ดของหอมหัวใหญ่ได้เยอะเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะบดไข่ต้มนะคะ จะบดให้ละเอียดขนาดไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่หอมหัวใหญ่ที่เราบีบน้ำเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปค่ะ ตามด้วยมายองเนสค่ะ มายองเนสญี่ปุ่นนะคะ เป็นมายองเนสที่ไม่มีรสหวานนะคะ เวลาเลือกใช้มายองเนส ให้เลือกใช้มายองเนสที่ไม่มีรสหวานค่ะ แล้วก็เติมนมสดลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความกลมกล่อม น้ำตาลค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายกบเพิ่มน้ำส้มปรุงรสสำหรับดองรักเกียวลงไปนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ จะช่วยทำให้ซอสอร่อยขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครหาไม่ได้นะคะ แนะนำให้ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปแทนได้ค่ะ วันนี้กบจะตักแบ่งให้เด็กๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเติมพริกไทยลงไปค่ะ สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ เตรียมน้ำซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเตรียมทอดไก่กันนะคะ ตีไข่ให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเอาไก่ที่เราหมักไว้เมื่อกี้นะคะ คลุกกับแป้งสาลีให้ทั่วค่ะ เนื้อไก่ที่เราคลุกแป้งสาลีไว้เมื่อกี้นะคะ ตบเอาแป้งออกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเอาชุบไข่ที่เราตีไว้ เอาไก่ลงไปทอดในน้ำมันที่มีความร้อนประมาณ 170 องศานะคะ ทอดไก่จนเหลืองกรอบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาไก่ที่ทอดลงไปคลุกกับน้ำซอสนัมบังที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้นะคะ ตักไก่ที่คลุกเคล้าน้ำซอสออกมาพักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดใส่จานกันค่ะ น้ำซอสนัมบังนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือว่าลดเครื่องปรุงได้ตามรสที่ชอบเลยนะคะ ลองปรุงกันดูค่ะ จัดไก่ที่คลุกเคล้าน้ำซอสแล้วลงไปบนจานแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วราดด้วยทาท่าซอสค่ะ ถ้ามีพาสลีย์นะคะ สับพาสลีย์แล้วก็โรยบนซอสนิดนึงนะคะ จะทำให้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้น เป็นยังไงบ้างคะ ดูน่ากินใช่ไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่นัมบัง วิธีทำอาจจะมีหลายขั้นตอนนะคะ แต่รับรองว่าออกมาอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ